สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Carbustion ก็อยู่ในงาน Motor Expo 2021 แล้วนะครับ เดี๋ยว Carbustion เนี่ยจะพาชมไฮไลท์รถหรูที่ออกใหม่ของงานนี้นะครับ ว่ามีคันไหนเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาดูบูธถัดมานะครับ ก็คือเจ้า Porsche นั่นเอง คันนี้ที่มีการเปิดตัวใหม่เนี่ย ผมขอไปดูเจ้า Cayenne Turbo GT ก่อนเลยนะครับ จริงๆ line up ของเจ้า Porsche Cayenne เนี่ย ก็จะมีทั้ง Cayenne แบบ SUV แล้วก็ Cayenne แบบ SUV Coupe ใช่ไหมฮะ ซึ่งแบบ Coupe เนี่ย มันก็จะเป็นหลังคาลาดเหมือนที่แบรนด์อื่นๆเขาทำกันไปแล้วแหละ แต่ว่าเรื่องความแรงเนี่ย มันจะมีการเรียงตั้งแต่ Cayenne E Hybrid Cayenne S Cayenne Turbo Cayenne Turbo S E Hybrid ซึ่ง Cayenne Turbo เนี่ย จริงๆ มันก็ถือว่าแรงแล้วนะ เป็นเครื่อง V8 4 ลิตรเทอร์โบคู่เนี่ย 550 แรงม้า แต่คันนี้เนี่ยเป็น Cayenne เบอร์โท GT เอ้ย Turbo GT ซึ่งเขารีดแรงม้าออกมาได้เยอะกว่าเดิมนะครับ เป็นไปถึง 640 แรงม้าเลยทีเดียว เพื่อนๆ ก็คงรู้อยู่แล้วว่าเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับใน Lamborghini Urus ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือให้แรงม้ามาเท่ากันเลย ก็ถือว่าอยากได้ภายนอกแบบไหนละกันนะ เพราะว่ามันแรงทั้งคู่เลยเนี่ย และคันที่มาจอดในงานก็เป็นล้อทองนะฮะ รู้สึกว่าเทรนด์ล้อทองนี่มันสวยจริงๆ แอดถึงกับอยากไปทำล้อทองบ้างเลย ข้างๆกันนะครับ ก็จะมีการเปิดตัวเจ้า New Macan นะครับ ก็จะมีการปรับแต่งภายในให้มันดูอัปเดตมากขึ้น มีจอทัชสกรีนที่ใหญ่เหมือนกับรุ่นพี่นะฮะ แล้วก็ในตรงคอนโซลกลางเนี่ย ก็จะเป็นปุ่มที่เป็นแบบ Touch Sensitive คือสามารถกดได้แต่จะไม่มีปุ่มให้เห็น ราคาเนี่ยก็เปิดมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือยังไม่เกิน 5 ล้านด้วยซ้ำ ในราคาไม่ถึง 5 ล้านเนี่ยสามารถขับ Porsche ได้แล้ว ผมว่าก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ส่วนใน line up ของ 911 เนี่ยก็มีการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่นะครับ ก็คือ 911 GTS นั่นเองนะครับ เป็นความแรงที่เหนือกว่า Carrera S แต่ยังไม่ถึงเทอร์โบนั่นเอง แล้วก็จะมีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเบรกให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ออปชันทีหลังนะครับผม แล้วก็ได้ตัวอักษรข้างหลังเขียนว่า GTS นั่นเอง แล้วก็อีกคันที่มีการเปิดตัวครั้งแรกในงานก็คือ Porsche Taycan Cross Turismo นั่นเองนะครับ คือ Porsche Taycan เนี่ยเดิมมันจะเป็นทรงเดียวกับ Panamera ใช่ไหมคล้ายๆกันก็คือเป็นทรงเหมือนกับคูเป้4ประตู ซึ่งเขาก็จะมีรุ่นที่เป็น Sport Turismo ที่หลังยืดออกมาเหมือนกับเป็น Shooting Brake หรือเป็นแบบ Wagon นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็น Cross Turismo เนี่ยจะมีการยกสูงขึ้นมาด้วย แล้วก็ใส่เจ้าบังโคลนสีดำให้มันดูเหมือน SUV พร้อมลุยมากขึ้นนะครับ ก็คือคุณจะได้รถที่ยกสูงด้วยและจุของได้มากกว่า SUV ซะอีกนะฮะ ในส่วนของบูธ Volvo ก็มีการเปิดตัวเจ้า XC40 Minor Change นั่นเอง สำหรับรายละเอียดภายนอกเนี่ย บางคนถ้าไม่ได้ดูรุ่นก่อน Minor Change มาก่อน บ่อยๆเนี่ยอาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขามีการปรับตรงในส่วนของกันชนให้มันดูอัปเดตมากขึ้น แล้วก็มีการปรับลายล้อเนี่ยนะฮะ คันนี้เนี่ยอย่างคันที่เราไปดูเนี่ยให้ล้อมาใหญ่มากๆเลยนะฮะ เป็นล้อขนาด 22 นิ้วนะครับ ใครจะไปคิดว่าสามารถใส่ใน SUV ไซส์นี้ได้นะครับ แต่ขับไปเนี่ยก็อาจจะต้องกลัวเรื่องดุ้งนิดนึงนะครับ ต้องขับระวังหน่อย Minor Change แล้วก็มีการอัปเดตในส่วนของ Infotainment นะครับ ให้มันใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบ Android นั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่นะครับ ถือว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเจ้าแบรนด์ Lotus เลยนะฮะ Lotus นี่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะ เป็นรถนะ ซึ่งคันที่เขาเอามาโชว์ในงานเนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นรุ่นเปิดตัวมาสักพักและใกล้จะ discontinue แล้วก็คือ Lotus Elise นะครับ แล้วก็ Lotus Exige ซึ่ง Elise เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 1.8 Supercharge นะครับ ถึงแรงม้าเนี่ยอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าด้วยจุดเด่นของรถ Lotus ที่มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักอยู่แถวๆ1,000 กิโลเท่านั้นเอง ทำให้มันทำ0ถึง100ได้เนี่ยในหลัก 4 วินาทีอยู่เลยนะครับ ซึ่งถือว่าโหดมากๆเลยนะ ถ้าไปดูในรถเนี่ยก็จะเห็นว่ารถมันค่อนข้างดิบเลยนะ เกียร์เนี่ยเห็นคันเกียร์แบบเป็นโครงสร้างของมันอยู่เลย ซึ่งใครที่สนใจรถที่เป็นรถสปอร์ตดิบๆ ขับแบบเหมือน go-kart feeling สามารถลง track ได้ก็ต้องมาลองดูกับ Lotus นะครับผมสำหรับ Elise เนี่ยเปิดราคาที่ 5.39 ล้านบาท Exige ที่เป็นเครื่อง V6 Supercharge ก็อยู่ที่ 9.29 ล้านบาทนะครับ ส่วน Lotus Emira นะครับที่เป็น First Edition ราคาเปิดมาแล้วเนี่ย 11.9 ล้านบาท เขาก็ยังไม่ได้มีการนำมาโชว์นะฮะ แต่ว่าสามารถสั่งได้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับไฮไลท์เปิดตัวรถใหม่ที่เป็นรถหรูในงาน Motor Expo ปี 2021 นะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อรถอะไรดี ยังไม่สนใจรถอะไรเท่าไหร่ อยากซื้อแต่ว่ายังไม่มีไอเดียเลย ก็สามารถที่จะคลิกดูอีกคลิปหนึ่งของเรานะครับ Carbustion ได้เลือกรถออกมาแล้วฮะ รถที่เป็นคันโปรดของเราในแต่ละช่วง range ราคา ตั้งแต่น้อยกว่า 2 ล้าน ไปจนถึงมากกว่า 6 ล้านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ